ทางใหม่ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราเป็นเช่นเคยนะครับ
เกี่ยวหญ้านะครับผมครับ
นี่ มาเกี่ยวหญ้าในป่าใช่ไหมครับวันนี้
ครับผมครับผม
โอ้
นี่ครับต้องถางใหม่ครับ
ทาง
ครับผม
ทางเก่าบ่ได้ต้องทางใหม่
เปิดทางครับเปิดทาง
เปิดทาง
ครับผม
นี่มาไกลไหมครับพ่อควาน
ก็ประมาณ20 โลครับ
ไปกลับก็40ได้ไหม
40ได้ครับได้
มา20ไปกลับไป30 เลย
ไปกลับก็40นะครับเพราะเราต้องอ้อมด้วย
สองหนึ่งพอดี
อ้อมด้วยครับนี่ป่าหญ้าอยู่แถวไหนครับนี่
ครับผมอ้อม เลยอ๋อนี่บ้านฉางนะครับแถวบ้านฉางครับ
แถวบ้านช้าง
ครับผม
ระยองเลย
ระยองครับระยอง
อ๋อ
ครับผม
เราอยู่แถวชนครับ
ครับ
โรคโควิดไหมนี่
โอ้ยดูป้องกันขนาดนี้แล้วครับผมโควิดในป่าไม่มีครับแต่เราก็ไม่ประมาทครับ
โควิดในป่าไม่มี
ครับผมแต่เราก็อย่าประมาทครับ
นี่ครับ
พอมันมาแบบไม่รู้ตัวด้วย
ก็ทางก็จะประมาณนี้ครับ
ถางอยู่ครับถางอยู่ น้องเมย์ใช่ไหมครับเนี่ย
รกๆหน่อยครับ
คลิปน้องเมย์เหรอครับหรือยังไงครับเนี่ย
นี่เป็นช่อง
ช่องทางน้องเมย์หรือ
ครับช่องพังน้องเมย์ครับมาให้ดูบรรยากาศ
ครับครับ โอ้ครับครับ เฮงเฮงรวยรวย อย่าลืมสนับสนุนกันนะครับผม
นะครับช่อง
อุดหนุน
นี่
พลายสมใจ
ไม่ครับ
ชื่อพลายหรือชื่อพังนี่
มีช่องไหมครับมีช่องไหม
พลาย
ต้องมีครับมี
พลายสมใจ
<laughs> เต็มยังพ่อค้านะเกี่ยวหญ้ายังเนี่ย
ยังครับเพิ่งมาถึงครับนี่ก็กำลังจะเตรียมตัวกันเกี่ยวหญ้าครับวันนี้
ยังเหรอ โอ้เพิ่งมาถึงเหรอโอ้ไปกลับก็เหมือนกันพ่อค้า ครับผมครับผมไปดู
ก็
สถานที่ครับเกี่ยวหญ้าไปดูหญ้าก่อนเลยข้างในนู่น
ข้างในหญ้าก็
เต็มเลย
รกหน่อยครับรกหน่อยเพราะว่าเป็น
เปิดทางครับ เพิ่งเปิดทางใหม่เลย
ว่าสิว่าไปหยัง
ป่าหญ้า เพิ่งเปิดทางมาใหม่ครับ
ครับผม
ก็จะทางเข้าก็จะทุลักทุเลหน่อย
ลกหน่อยลกหน่อยลกหน่อยมันต้องลก
มันต้องรก นี่พ่วงรถสายมา
มาดูในพราน
ครับผม
ประจำเลยครับ
มาดูในพราน
ครับผมนี่ พอมาถึงสถานที่7 โมงกว่าจะเกี่ยวใส่รถใส่แล้วประมาณ9 โมงนะครับพอดีครับผมครับครับ
9 โมง ถึงกลับบ้าน
กลับบ้าน
ร้อนไหมครับถ้ากลับ
โอ้ยจะเป็นลมครับจะเป็นลม จะเป็นลมอย่างเดียวดู
ดูจากการป้องกันแล้วจะเป็นลมอย่างเดียวเลย
จะเป็นลมอย่างเดียว เกี่ยวหญ้าไหมล่ะไปครับไปดูหญ้าเลยมาพาไปดูหญ้าดีกว่า มาเลย
หญ้านี้ก็กำลังขึ้นสวยๆครับ
หญ้า สวยมากครับ นี่ครับ ต้องถางก่อนครับ
ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของควานช้างครับก็จะมาเป็น
ใช่ โอ้โหทำไมมันรกขนาดนี้เนี่ย
ขบวนเลยครับมาแต่ละทีนี่ มาทีละ 4-5 คันครับ
โอ้ ยตายแล้ว นี่มันทางนี้บ่
โห รสชาติ
เอา
เอ้า
นี่ทางอ้อมๆโมเมนต์นี่ดิ พี่ข้างล่างพี่
เฮ้ย
ข้างเทิงนี่แม่นบ่ อันนี้ทางย่างเขามาแบกหญ้าซื้อตัว
เออตะกี้นี่มึงมีอาทิตย์นี่โอ้ยทิศเอ้ยทางนี่
นี่ครับโอ้หญ้าขึ้นสวยมากครับแต่ก็รกหน่อยครับ
สับสนเลยทิศ โอ้งานนี่ไม่ทิศ
รกมาก
โอ้ทิศเอ้ย โอ้
บ่มีทาง
ลงเลย เอ้าทางไหนพี่
พี่ทางอยู่ทางพี่ได้ล่ะ
ฮะ
นี่ทางอยู่ทางพี่
เฮ้ย
โอ้
เจ้าต้องทางมาทางพี่
ตายเลยวันนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มา
บ่ได้มาเกือบเป็นปีแล้ว
บอกว่าบ่ถึงปีเลยนี่ เอา
นี่ครับโอ้
เลย ตีนกาเข้าไปเลย
บ่ต้องตรงทางนี้พี่
หญ้านี่ เขียวชอุ่มมากครับตอนนี้ พอควานหาทางที่ทางแต่ก่อนเป็นทางครับเดี๋ยวนี้หญ้าขึ้นรกมากก็ไม่เห็นทางแล้วตอนนี้ครับ
หาทางเข้าอยู่ครับ
ก็จะทุลักทุเลหน่อยครับนี่หญ้าสวยๆครับหญ้าสวยๆ
สวยมากเลยแต่มาเกี่ยวเนาะเกี่ยว
เอามีคนเขาไม่แบกอยู่บ่
นี่ห้อยเกี่ยวนี่ดี
มีอยู่
ผู้ใดเขามาเจียวจอดหนึ่ง
ไม่ไงนั่นบ่
ผู้ใด
ไม่ไงนั่น
พญานัดใดพญานัดไอ้
กูบ่มาดอกพ่อใหญ่นั่น
แม่นพญานัดอยู่สวนพี่
บ่พ่อใหญ่นั่นอะไรก็บ่มาดอก
โอ้สายจบไปแล้วสายจบ เด้ห้อยเกี่ยวเยอะๆเยอะๆ
พอผม ผู้ใดมาเจียวทางนี้มีอยู่บ่
นี่
อู้
นัดดี
พญานัดไอ้อยู่ ไอ้แคมป์นะ แต่ว่าเห็นเราเจียวหญ้ากับแก่ทางไหนดอกวางมือนะ
เปิดทางก่อนเลยครับนี่ครับ
นี่เปิดทางครับหญ้าสวยๆครับโอ้โห
ตั้งใจมาเอาหญ้าคนนี้
นี่
นี่ครับ
กินไปดอกตั้งใจ
ทางนี้กินเยอะไหมครับวันหนึ่งวันหนึ่งนี่
ก็ประมาณ300 โลอ่ะ
300 กว่าโลได้เนาะ
300ขึ้นอ่ะ300 โลขึ้นครับผม
ก็ทั้งหญ้าทั้งสับปะรดเนาะ
สับปะรดก็โอ้กินได้ทั้งวันแหละครับ
กินแล้วก็ขี้ได้ทั้งวัน
ทั้งวัน กินแล้วขี้กินแล้วขี้แหละครับเพราะเขาไม่มีกระเพาะนะครับ
ครับนี่พ่อควานก็จะหา
นี่แหละครับนี่แหละครับ
เกี่ยวหญ้าเป็นประจำครับทุกวันก็จะมีหญ้าสดใหม่ใช่ไหม
ทุกวันทุกวัน สดใหม่ทุกวันครับออกจากเตาเลยออกจากลำต้นนี้ครับเนี่ยมาดู
สดใหม่จาก
นี่ตรงนี้
ปลูกไว้100 ไร่ใช่ไหมนี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เขาปลูกไว้
<laughs>
ขึ้นโดยธรรมชาติครับ ขึ้นเองครับขึ้นเอง
ขึ้นเอง
เราก็มีหน้าที่มาหาอย่างเดียว
มาหาไปให้น้องช้างนี่ควานชื่ออะไรครับควานนี่
อ๋อควานสุริยาครับควานสุริยา
สุริยาตอนนี้ควานเลี้ยงอยู่กี่เชือกครับ
เชือกหนึ่งครับเชือกเดียวครับเชือกเดียว
เชือกเดียว
สมใจครับช่อง มีอยู่ ช่องทางเหมือนกันครับ
อ๋อก็
ทางสมใจครับ
เขามีช่อง YouTube ครับช่อง YouTube
มีครับมีผู้ติดตามประมาณ20คนครับผม
แม่นบ่มันนั่นร้อยคนเลยนะ
20 คนครับ
โอ้ย29ครับ29
เออก็ได้
ต้องการแค่99คนก็จะปิดแล้วครับ <laughs> ต่อไปไม่รับแล้วเอาแค่เลขสวยครับ <laughs> ไม่เอาเยอะครับ เพราะคนจะรู้จักเยอะ <laughs> เอาแค่นั้นพอ
โอเคดันพอแล้วก็จะปิดการเข้าติดตามเลยใช่ไหม
ครับผม
<laughs>
เอาเลยครับปิดเลยครับ มาเกินไม่เอาแล้ว
โอ้นี่ก็เป็นควานอีกท่านหนึ่งครับนี่เป็นควานของ
ครับผม
เลี้ยงตัวไหนครับเลี้ยงตัวไหน
ดาวเรืองครับ
ดาวเรืองโอ้นี่ก็มีช่องไหมครับดาวเรืองนี่
ดาวเรืองขึ้นชื่อนะครับ ดาวเรือง
มีครับมีครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
โอ้ย
ติดตามด้วยนะครับ
ดาวเรืองเสียงหวานครับดาวเรือง
สวัสดีครับ
นี่ครับนี่ ก็จะเป็นบรรยากาศเช้าๆครับพอควานก็ตื่นมาก็
นี่นะครับ
6 โมง 6 โมงก็ขี่รถมาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
7 โมงเกือบ6 โมงครึ่งอ่ะประมาณ6 โมงครึ่งประมาณ
ขี่รถมาครึ่งชั่วโมงได้มั้งเนาะ
ครับผมได้
ขี่รถมาก็ไกลพอสมควร
เพราะเราเดินทางมา20 โล
20 ไปกลับก็
แต่ก็ต้องมาเร็วหน่อยครับเพราะแดดมันร้อนตอนนี้
ตอนเช้าๆแดดร้อนหน่อย
แต่แดดมัน
สายๆเนาะแดดร้อนเนาะ
สายนั่นแดดร้อนเลยหญ้ามันไม่หนีเราหรอกแต่เราอาจจะไม่ไหว
เขานี่ ไปนี่ มีก่อนนี่นี่
นี่เดี๋ยวก็พ่อควานก็จะไปเกี่ยว ครับตอนนี้ก็ มาดูบรรยากาศรอบๆครับนี่ครับโอ้ยังสู้ยังสู้ใช่ไหมครับยัง
ยาสุดยอดเลยครับ
เช้
สู้
สู้สู้สู้
า
สุดยอดครับตอนนี้ก็ต้องผ่านวิกฤต
ไปให้ได้ครับ
ไปให้ได้ครับโอ้โห
ให้กำลังใจกันครับ ครับผมครับผม
นี่เดี๋ยวพ่อควาน กี่หอบครับเต็มรถนี่รถเข็นหนึ่งนี่
ประมาณ8 หอบครับ8หอบ
โอ้เป็นออกงาน้บ่รถ
8 หอบ โอ 8 หอบนี่รถไปได้ไหม
เราต้องพยายามไปให้ได้ครับเพราะเราต้องอัดไปเต็มๆเลยครับมัน
ใส่ใต้เบาะไปด้วย
ใส่ใต้เบาะไปด้วย
<laughs> พอน้องช้างนี่กินเยอะใช่ไหมครับ
ครับผมเพราะเรา
โอ้ย
มาไกลขนาดนี้เราน้อยคงไม่ไหว
เอาน้อยไม่คุ้มค่าน้ำมันครับ
ไม่คุ้มค่า
ใส่ใต้เบาะไปด้วย
ก็
ใส่หน้าตะแกรง
ต้อง
มันต้อง
ไปด้วย
กินให้เต็มที่ไปเลยนะ
มาถึงไม่เห็นหญ้าขนาดนี้เอาไปน้อยๆไม่ได้ครับ
เปลืองน้ำมันเนาะ
ครับผมมัน
น้ำมันมันแพง
น้ำมันมันแพงด้วยมัน
ถ้าเติมได้เหมือนน้ำนี่ขี่ได้ทั้งวันใช่ไหม
โอ้ ครับผม มัน ต้อง ให้เขากินอิ่มครับผมต้องกินอิ่มให้อิ่มอะไรเนี่ยประมาณนี้ ถ้าไม่อิ่มเราเขาก็อยู่ไม่ได้หรอกครับเหมือนคนเลย
อย่างเป็นเครือๆนี้ช้างขิวไหม
นะครับ
นี่ช้างกินไหมเครือเป็นเครือเป็นอะไร
อ๋อเครือพวกนี้มันไม่กินหรอกครับแต่เราก็ขี้เกียจเก็บออก <laughs> ให้เขาเก็บไว้ครับ ครับผม
นี่เวลาช้างจะไม่กินก็จะเอามือลูดครับมือลูดเครือ
ครับผมจะเอาลูกออกเลยครับเขาจะรู้เองเลย แต่หญ้านี้ไม่เหลือครับเนี่ย
ไม่เหลือ
ครับผม
นี่เขาเป็นป่าหญ้าครับโอ้ป่าหญ้ารกมากครับ
อันนี้ แต่ก่อนไม่รกครับเราก็มาเกี่ยวประจำเลยแต่ ตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลามาเกี่ยวไง
ไปไหนครับ
ไปไหนไม่ค่อยมีเวลา
หญ้ามันก็ขึ้น ใช่เพราะ
ไปเกี่ยว
ไปไหนไปไหน
เราไปเกี่ยวที่อื่นไง
ที่อื่นก็แถวใกล้ๆสวนก็ไม่มีแล้วใช่ไหม
ใช่ มี
มีน้อย
น้อยแต่มันไม่ทันกันหรอกครับ คนเกี่ยวหญ้ามันเยอะไงหญ้ามันเกิดไม่ทันหรอกเราก็ต้อง
ต้องหาที่ไกลๆหน่อยหาที่ใหม่ๆเรื่อยๆเนาะ
หาที่ใหม่ไป ที่ใหม่ไปเรื่อย
นี่นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
ครับผม
นี่รอบๆก็ เดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูชีวิตประจำวันควานช้างนะครับ
นี่ครับ
ควานช้าง
อันนี้ชีวิตจริงครับชีวิตเกี่ยวหญ้านี่จริงเลย
ชีวิตจริง
<laughs> ของจริงแล้ว
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตาม
ติดตามไม่ได้หรอก ขนาดนี้นะต้องติดตามครับผม
ครับ นี่ ให้กำลังใจกันและกันนะครับ
ครับผมถูกต้องครับถูกต้องครับ
นี่ครับ ก็วันนี้พ่อควานก็ต้องขออนุญาตไปเกี่ยวหญ้าก่อนนะครับ
ได้ครับ
นี่ครับ ก็ฝากติดตามช่อง้เล็กๆของเราด้วยนะครับ
โอ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ โอ้วันนี้มาเจาะลึกเลยวันนี้
เจาะลึกถึงชีวิตควานช้าง
เจาะถึงแก่นเลยถึงแก่นถึงราก ถึงรากหญ้าเลยครับเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับผม
สุดยอดครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับฝากติดตาม
ครับโชคดีทุกท่านนะครับผมมีความสุขความเจริญทุกๆท่านเลยนะครับขอบพระคุณนะครับที่มาติดตาม
นี่ครับ ขอบคุณนะครับที่รับติดตามรับชมนะครับ
ครับไปจัดไปครับจัดไป
ขอบคุณนะครับ